ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ การกำเนิดชุดไทยเป็นอัตลักษณ์ไทยเท่านั้นที่ไม่มีชาติใดเคลมได้ ในคลิปนี้นะครับผมจะว่ากันถึงเรื่องชุดไทยที่เขมรชอบเคลมนักเคลมหนาว่าเป็นชุดของเขมรว่าไทยไปขโมยวัฒนธรรมมาจากเขมร โดยที่มีคนเขมรมาบอกนะครับว่าเขมรมีหลักฐานทุกอย่างถึงที่มาที่ไปด้วย ซึ่งเรื่องนี้ผมก็อยากจะเห็นเช่นกันครับว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรกันแน่ และเธอผู้นี้ก็ยังออกมาพูดมาถามว่าไทยนั้นมีหลักฐานหรือไม่ และในวันนี้นะครับผมจะนำเอาประวัติความเป็นมาของชุดไทย และคุณรู้ไหมครับว่าทรงผมรองทรงที่ผู้ชายไทยส่วนใหญ่นิยมตัดกันเป็นส่วนมากว่าเริ่มมาแต่สมัยไหน เรื่องเหล่านี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ในสมัยที่เริ่มต้นของชนชาติไทยนั้นที่ได้เริ่มเจอบันทึกไม่ว่าจะเป็นศิลาจารึกต่างๆของแต่ละสมัย ผมจะขอเริ่มต้นที่สมัยสุโขทัยนะครับ พัฒนาการของเครื่องแต่งกายตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ไม่เพียงที่จะเกี่ยวข้องกับบริบททางสภาพอากาศเท่านั้นนะครับ แต่ในแง่มุมหนึ่งก็ยังสะท้อนไปถึงบริบทอีกหลายอย่างด้วยกัน ตั้งแต่ยุคสมัยที่เปลือยอกจนมาถึงยุคกำเนิดชุดราชปะแตนเสื้อลูกไม้จนมาถึงเสื้อและกางเกงตามแบบสากลนิยมนั่นเอง เมื่อลองสืบค้นหลักฐานที่เกี่ยวกับการแต่งกายของคนโบราณโดยอเนกนาวิกมูล ซึ่งมีหลักฐานที่เกี่ยวกับการแต่งกายในยุคกรุงสุโขทัยที่ยังไม่สามารถที่จะบ่งชี้ได้ชัดเจนนอกเหนือไปจากเครื่องถ้วยสังคโลกที่มีรูปชายหญิงที่เป็นหลักฐานที่พอจะช่วยเทียบเคียงได้บ้าง จนมาถึงในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่กินระยะเวลายาวนานกว่า สี่ร้อย ปีซึ่งมีหลักฐานที่สามารถพอจะอธิบายได้ ในช่วงต้นสมัยอยุธยา ผู้ชายที่เป็นชาวบ้านทั่วไปก็มักจะไม่สวมท่อนบน หรือแม้แต่ขุนนางถึงพระมหากษัตริย์ก็สวมเสื้อบ้างตามแต่ความเหมาะสม หลักฐานหนึ่งที่พบข้อมูลที่เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายคือกฎมนเทียนบานเมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง สมัยพระเจ้าอู่ทองที่มีข้อความส่วนหนึ่งว่า ขุนหมื่นพระกำนันก็ดีพระราชยานก็ดีอภิรมก็ดีโพกหูกระต่ายก็ดีเสื้อขาวนุ่งขาวผ้าเชิงวัน ซึ่งเสื้อผ้านั้นก็ยังเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่พระมหากษัตริย์พระราชทานให้กับผู้ที่ประกอบคุณงามความดีความชอบ อย่างเช่นการรบชนะศัตรูหรือทำคุณแก่บ้านเมือง รางวัลที่ได้นั้นก็จะเป็นทั้งขันเงินขันทองและก็เสื้อผ้า ซึ่งทำให้เห็นได้ว่าเสื้อในแบบอยุธยานั้นมีปรากฏมานานกว่า ห้าร้อย ปีแล้ว แต่ก็ไม่ได้ใส่ในชีวิตประจำวันทั่วไป ซึ่งนั่นก็ทำให้ชาวต่างชาติที่เข้ามาในไทยสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเมื่อ สามร้อย ปีก่อน อย่างนิโคลาแชเวสที่ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า อาชีพที่อัตคัดที่สุดในราชอาณาจักรสยาม ก็คืออาชีพช่างตัดเสื้อ เพราะพลเมืองสามัญเขาไม่สวมเสื้อกัน ขณะที่กางเกงก็เชื่อว่ามีขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน ศัพท์ที่คนยุคนี้อาจจะคุ้นเคยกันก็คือสนับเพลา ซึ่งก็หมายถึงกางเกงขาสั้นครึ่งน่อง ในกฎมนเทียนบานนั้นก็มีเอ่ยถึงสนับเพลาไว้ ในส่วนพระสนมที่จะต้องโทษประหารชีวิตให้ใส่สนับเพลาจึงมาล้าง ส่วนผู้หญิงที่มีเสื้อผ้าสบายและผ้านุ่ง หลักฐานที่เกี่ยวกับเครื่องแต่งตัวของเจ้านายผู้หญิงก็ยังปรากฏในกฎมนเทียนบานซึ่งอธิบายไว้ว่า ลูกเธอเอกโทเสื้อโพกลายทอง หลานเธอเอกโทเสื้อแพรพัน แต่เชื่อว่าผู้หญิงทั่วไปแล้วก็นิยมห่มสบาย ซึ่งท่อนล่างนั้นก็จะนุ่งผ้าจีบหรือนุ่งโจงกระเบนกัน เครื่องแต่งกายของชาวสยามนั้นเป็นที่สะดุดตายิ่งนักและสนใจสำหรับชาวต่างชาติมาหลายยุคหลายสมัยเลยทีเดียว หากที่จะย้อนกลับไปถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ชาวต่างชาติจากฝรั่งเศสก็สนใจชุดไทยของสตรีสยาม โดยบันทึกของลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศสบันทึกเอาไว้ว่า ชาวสยามในสมัยนั้นนุ่งน้อยห่มน้อย เรื่องราวของเครื่องแต่งกายหรือที่คนสมัยใหม่มักสนใจและคุ้นเคยกันกับคำว่าชุดไทยนั้น แต่ละคนก็จะมีภาพจำที่แตกต่างกันออกไปจากประสบการณ์และการเสพรับข้อมูลจากแหล่งต่างๆ หากพูดถึงการแต่งกายในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา ตามบันทึกของลาลูแบร์ราชทูตพระเจ้าหลุยที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศสในคณะทูตานุทูตฝรั่งเศสชุดที่สอง ที่เข้ามาถึงสยามเมื่อปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบ ก็บันทึกเครื่องแต่งกายเอาไว้ว่า ชาวสยามนั้นไม่ใคร่พอใจหุ้มห่อกายนัก ซึ่งลาลูแบร์เปรียบเทียบการแต่งกายของชนชาติอื่นที่แทบจะเปลือยกาย ในขณะที่ความเห็นของลาลูแบร์ที่ชาวสยามไม่ใคร่นุ่งห่มนั้นเป็นเพราะอาการสะเพร่าและอากาศที่ร้อนจัดนั่นเอง ลาลูแบร์เดินทางมาถึงสยามเมื่อปีพศสองพันสองร้อยสามสิบ อาศัยในสยามประมาณสามเดือน และก็ได้จดบันทึกบรรยายสภาพของสยามไว้หลายด้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการแต่งกายของชาวสยาม จดหมายเหตุของลาลูแบร์ฉบับที่แปลเป็นภาษาไทยสองฉบับ ก็คือฉบับของสันทอโกมลบุตร และพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวรรณากร กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ทรงพระนิพนธ์แปล ในที่นี้นะครับ ผมจะขอยกสำนวนฉบับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์มากล่าวอ้างนะครับ ในส่วนเครื่องแต่งกายของสตรีที่ลาลูแบร์บรรยายนั้นระบุว่า ผู้หญิงนุ่งผ้าตามยาววงรอบตัวอย่างเช่นผู้ชาย แต่ปล่อยผ้าตามกว้างคลุมลงมาถึงหน้าแข้งคล้ายกระโปรงสายของฝรั่ง ขณะที่ผู้ชายได้นุ่งโจงกระเบนม้วนตลบกลับไปข้างหลังระหว่างวางขาทั้งสองข้าง นอกจากผ้านุ่งแล้ว ผู้หญิงก็ปล่อยล่อนจ้อน ด้วยธรรมเนียมสตรีไม่มีเสื้อครุย ซึ่งฝรั่งเรียกเสื้อเชิ้ต ชั่วแต่คนที่มั่งมีสีสุข จึงจะใช้สบายห่มอีกผืนหนึ่ง บางทีห่มคาดนมปัดชายสบายเฉียงบ่า แต่สตรีสุภาพราบเรียบมักใช้สบายตะเบงมานพันขนองกลางสบายปัดชายทั้งสองมาสะพักอุระผ้าสองบ่า ปล่อยชายห้อยเฟื้อยปลิวลงไปข้างหลัง อย่างผ้าห่มนางละครรำ ส่วนนุ่งผ้าโดยทั่วไปนั้น ลาลูแบร์บรรยายว่า เดินเท้าเปล่าศีรษะเปลือย ปิดบังแต่ที่อุจจาระเท่านั้น โดยปกสะเอวและขาลงไปกระทั่งหัวเข่า โดยท่อนผ้าผืนลายๆ ราวห้าแขน ลาลูแบร์ระบุว่าสำหรับเด็กที่วิ่งกันทงทงโดยไม่มีเครื่องนุ่งห่มจนอายุ สี่ถึงห้า ขวบ หลังจากนั้นก็ปกปิดอวัยวะก็คือใช้ผูกจับปิ้ง ซึ่งกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ทรงวิจารณ์ว่าลาลูแบร์ไม่ได้บันทึกเรื่องไว้จุกหรือพิธีไว้จุกนั่นเอง จะพูดถึงเรื่องจับปิ้งนี่นะครับ ซึ่งชาติที่เคลมเหล่านั้นก็เอาไปใช้แบบผิดๆ จับปิ้งนะครับ เขาจะใช้ปิดอวัยวะเพศของผู้หญิงในสมัยก่อน แต่คนเขมรในปัจจุบันเอาไปโพกผมมัดผม ซึ่งมันก็น่าแปลกนะครับ ถ้าไม่เคลมชุดไทยแล้วเกิดมาทำผิดพลาดอย่างมหันต์แบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ มาว่าเรื่องชุดไทยกันต่อนะครับ แต่สำหรับพวกขุนนางหรืออำมาตย์นอกจากจะนุ่งผ้านุ่งแล้ว ก็ยังมีเสื้อครุยสีขาวอีกตัว ซึ่งฝรั่งเรียกเสื้อเชิ้ต เหมือนเป็นเสื้อนอกสวมนอกผ้านุ่ง และพันชายเสื้อเข้ากับเอว ใช้เมื่อเข้าไปหาขุนนางผู้ใหญ่ที่มียศสูงกว่าตนเอง เพื่อเป็นการแสดงความเคารพผู้ใหญ่นั่นเอง แม้ว่าจากการบรรยายของลาลูแบร์ที่ว่าสตรีแทบล่อนจ้อนนั้น แต่ในอีกด้านหนึ่งลาลูแบร์บรรยายว่า ชาวสยามยังเป็นผู้ที่มีความละอาย ว่ากันที่แท้ชายหญิงในกรุงสยามนั้น เป็นคนขี้ละอายอย่างยิ่งในโลกที่แสดงอวัยวะในร่างกาย เมื่อมีเอกอัครราชทูตของกษัตริย์ฝรั่งเศสเข้าพระนคร สตรียังต้องนั่งหันหลังในขบวนแห่ด้วยนั่นเอง จากที่ลาลูแบร์บันทึกไว้นะครับ ก็อาจจะเป็นชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปที่ไม่ค่อยมีกินเท่าไหร่ในขณะนั้น แต่โดยรวมแล้วก็จะบอกถึงเรื่องของการแต่งสบายนุ่งโจงกระเบนเป็นต้น เมื่อมาถึงสมัยกรุงธนบุรีก็เชื่อกันว่าการแต่งกายน่าจะยังไม่เปลี่ยนแปลงไปจากสมัยกรุงศรีอยุธยามากนัก จากการที่กรุงธนบุรีนั้นมีระยะเวลาประมาณ สิบสอง ปี และเวลาก็ได้ผ่านมาถึงยุคของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ก็ยังได้พบเห็นลักษณะการแต่งกายที่ใกล้เคียงกับกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนั่นเอง ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในช่วงต้นยุคตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม การแต่งกายก็ยังเป็นแบบกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ผู้ชายจะเปลือยท่อนบนหรือพาดผ้าบ้าง สวมเสื้อบ้างตามโอกาส แต่เชื่อว่าส่วนหนึ่งน่าจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและกาลเทศะ สำหรับชนชั้นเจ้านายนั้นก็มักจะพบเห็นภาพถ่ายที่ไม่สวมท่อนบนอยู่หลายรูป แต่ในช่วงฤดูหนาวนั้นก็จะมีการแต่งกายอีกลักษณะหนึ่ง ส่วนการแต่งกายท่อนล่างของผู้ชายจะนุ่งโจงกระเบนผืนเดียว หรือหากถ้าเป็นทหารก็อาจจะนุ่งโจงกระเบนทับสนับเพลา หรืออย่างที่เราได้เห็นกันในหนังนะครับ ก็คือจะมีกางเกงและก็นุ่งโจงกระเบนข้างนอกนั่นเอง สำหรับกรณีที่อยู่ในบรรยากาศแบบตามสบาย บางคนก็อาจจะนุ่งผ้าแบบลอยชาย หรือปล่อยชายลงมาไม่ม้วนไปเหน็บข้างท้าย ในขณะที่ผู้หญิงนั้น เนื่องจากสังเกตจากภาพจิตรกรรมฝาผนังก็จะพบว่าก็ยังนุ่งโจงกระเบนอยู่ ส่วนหญิงชาววังก็อาจจะนุ่งจีบที่ใกล้เคียงกับที่ตัวนางที่อยู่ในละครนุ่งนั่นแหละครับ ครั้นเมื่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ การแต่งกายนั้นจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามแบบตะวันตกหลังจากที่ติดต่อกับยุโรปมากขึ้น รัชกาลที่สี่ทรงโปรดให้สวมเสื้อเข้าเฝ้า สืบเนื่องมาจากช่วงก่อนที่หน้าพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้น ได้มีข้าราชการมาเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระพราที่ประทับชั่วคราว ทรงพบว่าข้าราชการที่เข้ามาเฝ้านั้นไม่สวมเสื้อ พระองค์ทรงเห็นว่าข้าราชการในประเทศมหาอำนาจสวมเสื้อกันหมด มีเพียงแต่ชาวป่าที่ยังเปลือยท่อนบน ดังพระราชพงศาวดารรัชกาลที่สี่ตอนหนึ่งว่า ครั้งนั้นยังไม่มีธรรมเนียมที่จะสวมเสื้อไปเข้าเฝ้า จึงดำรัสว่า คนที่ไม่ได้สวมเสื้อเหมือนเปลือยกาย ร่างกายเป็นกรากเกลื่อนก็ดี หรือเหงื่อออกมาก็ดี โสโครกนัก หลังจากนั้นจึงเริ่มมีธรรมเนียมข้าราชการสวมเสื้อเข้าเฝ้า แต่ในช่วงแรกนั้นก็ยังไม่เป็นแบบแผนที่ชัดเจนนัก ในภายหลังจึงได้เริ่มเป็นเสื้อกระบอกแบบเสื้อบ้าบา หรือเสื้อของบุตรชาวจีนที่เมืองปัตตาเวียนั่นแหละครับ ซึ่งกลายเป็นต้นแบบของเสื้อข้าราชการในราชสำนักในภายหลัง ก่อนที่ในรูปแบบของตะวันตกจะแพร่หลายในช่วงการปกครองแบบประชาธิปไตย กรณีนี้หม่อมราชวงศ์แน่งน้อยศักดิ์ศรียังวิเคราะห์ว่า การที่รัชกาลที่สี่นั้นโปรดให้ข้าราชการสวมเสื้อเข้าเฝ้า ส่วนหนึ่งก็มาจากที่พระองค์ทรงเคยเป็นพระภิกษุ เมื่อลงอุโบสถกรรม พระสงฆ์จะต้องแต่งกายให้เรียบร้อย แต่แทนที่จะทรงนำการแต่งกายของพระสงฆ์มาเทียบ พระองค์ทรงใช้ตัวอย่างประเทศใหญ่มาเปรียบเทียบแทน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ปัจจัยอีกส่วนหนึ่งนั้นอาจจะมองได้ว่ามาจากอิทธิพลการติดต่อกับโลกตะวันตก ดังเช่นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่สี่ ซึ่งทรงสวมสนับเพลาหรือกางเกง และฉลองพระองค์คือเสื้อแบบฝรั่งฉายพระรูปหลายครั้ง การเปลี่ยนแปลงเครื่องแต่งกายนี้มาเริ่มแบบจริงจังในสมัยรัชกาลที่ห้า เริ่มเกิดเสื้อราชปะแตน อีกทั้งทรงผมผู้ชายก็เลิกไว้ทรงมหาดไทยที่อินเทรนด์ชื่นชอบกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย และหลังจากที่รัชกาลที่ห้าทรงเสด็จไปต่างประเทศครั้งแรกเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม ได้ทรงทอดพระเนตรความเจริญของบ้านเมืองใกล้เคียงอย่างเช่นสิงคโปร์และชวา จึงได้โปรดให้ผู้ตามเสด็จไว้ผมยาวตั้งแต่ก่อนออกเดินทาง จากนั้นพระองค์ก็ทรงเปลี่ยนแบบพระเกศาด้วย ข้าราชการทั้งหลายก็เปลี่ยนไปตามพระราชนิยม ทำให้ทรงผมมหาดไทยนั้นก็ได้เริ่มเสื่อมความนิยมลงนั่นเอง ช่วงการเปลี่ยนทรงผม อเนกนาวิกมูลได้บรรยายว่า ขุนนางผู้ใหญ่บางรายได้ยักย้ายตัดผมล่างสั้นข้างบนยาวที่เรียกกันว่าผมรองทรงนั่นเอง หรือครึ่งไทยครึ่งฝรั่ง ซึ่งถือว่าทรงผมแบบรองทรงเริ่มเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านั่นเอง และก็ยังนิยมตัดทรงนี้มาจนปัจจุบัน สำหรับเสื้อราชปะแตนนั้นเกิดขึ้นมาเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้า ซึ่งเริ่มต้นมาจากที่รัชกาลที่ห้าทรงเห็นว่าเสื้อนอกแบบฝรั่งนั้นใส่แล้วร้อนอบอ้าว ต้องมีเสื้อในผ้าผูกคอ จึงทรงคิดฉลองพระองค์คอปิดกระดุมห้าเม็ดไม่ต้องสวมเสื้อชั้นในที่เรียกกันว่าราชปะแตน เพราะมาจากคำว่าราชกับคำว่าแพทเทิร์นนั่นเองนะครับ ในขณะที่ผู้หญิงนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงทรงผมเช่นกัน ที่เปลี่ยนจากผมปีกแบบเก่ามาไว้ผมยาว ก็เริ่มเพิ่มเสื้อแขนยาวแล้วก็นุ่งห่มสบายทับ ในช่วงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก โดยโปรดให้ผู้หญิงในราชสำนักใส่เสื้อแขนยาว ชายเสื้อเพียงบั้นเอว และห่มแพรสบายเฉียงบ่านอกเสื้อ และก็ให้สวมเกือกบูทกับถุงเท้าตลอดน่อง และก็ยังได้เกิดเสื้อลายลูกไม้และเสื้อแขนพองแบบหมูแฮมด้วย อเนกนาวิกมูลได้สันนิษฐานว่า เสื้อลายลูกไม้นี้มีมาอย่างช้าตั้งแต่ประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ซึ่งคาดว่าเป็นอิทธิพลจากที่มีห้างขายเสื้อของฝรั่งและแฟชั่นในเมืองนอก สังเกตมาจากภาพถ่ายของเจ้านายผู้หญิง อาทิพระวิมาดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถ ขณะที่เสื้อผู้หญิงนั้นที่แขนพองตอนบนแบบขาหมูแฮม คาดว่านิยมกันเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า จากนั้นจึงเปลี่ยนไปสวมเสื้อแพรแขนยาวไม่โป่งตอนบน และในสมัยรัชกาลที่หก ชาวบ้านก็เริ่มแต่งกายตามฐานะตามสภาพสังคม ซึ่งผู้ชายทั่วไปก็นุ่งกางเกงแพรของจีน หรือนุ่งผ้าม่วง ผ้าผืน หรือผ้าทอเอง สวมรองเท้าบ้าง หรือไม่สวมบ้าง ข้าราชการสวมเสื้อราชปะแตน สวมผ้าม่วง สวมรองเท้า ผู้หญิงทั่วไปนั้นเดิมทีก็จะนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อหรือคาดผ้าแถบห่มสบาย ซึ่งต่อมาเริ่มมีพระราชนิยมให้นุ่งผ้าซิ่นไว้ผมยาว และก็ได้เกิดแฟชั่นเสื้อแขนสั้น ต่อมาในสมัยรัชกาลที่เจ็ดก็เปลี่ยนแปลงอีกคราไปเป็นเสื้อไม่มีแขนหรือเสื้อแขนกุดแทนนั่นเอง ในสมัยรัชกาลที่แปด นโยบายของจอมพลป.พิบูลสงครามก็ได้เข้ามาปรับเปลี่ยนการแต่งกายอีกครั้ง หลังจากที่เข้ามาดำรงตำแหน่งเมื่อในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งให้ชายและหญิงสวมหมวก เสื้อมีแขนและรองเท้า ผู้หญิงจะต้องสวมเสื้อคลุมไหล่ และชักชวนให้สวมผ้าถุงแทนนุ่งโจงกระเบน และเมื่อมาถึงสมัยรัชกาลที่เก้า ในช่วงก่อนพ.ศ. สองพันห้าร้อย เครื่องแต่งกายนั้นใกล้เคียงกับสมัยรัชกาลที่แปด มีรายละเอียดเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยตามสมัยนิยม อาทิกระโปรงนิวลุกของฝ่ายหญิง คือกระโปรงบานนั่งกับพื้นแล้วเห็นเป็นวงกลม กับกระโปรงสุ่มไก่ เมื่อหลังพ.ศ. สองพันห้าร้อย แล้ว จึงเริ่มมีชุดแต่งกายประจำชาติทั้งหญิงและชาย โดยที่เกิดในฝ่ายหญิงก่อน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม สืบเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า เมื่อครั้งที่เสด็จเยือนยุโรปและอเมริกา สิบสี่ ประเทศ ทรงโปรดให้คิดชุดประจำชาติรวม แปด แบบเพื่อสวมในโอกาสต่างๆ ดังเรียกกันว่าชุดไทยพระราชนิยมนั่นเอง และชุดนี้แหละครับที่เขมรชอบเคลมนักเคลมหนา ว่าเขามีมาตั้งแต่สมัยไม่รู้กี่ร้อยปีแล้ว แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าได้คิดค้นขึ้นมานั่นเอง ซึ่งฝ่ายชายนั้นเริ่มมาเมื่อพ.ศ. สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบสอง มาจากช่วงที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในสมัยนั้นได้ไปเยือนประเทศอาเซียน และก็เห็นว่าแต่ละประเทศนั้นมีชุดประจำชาติ จึงนำความขึ้นกราบบังคมทูล ปรึกษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงพระราชทานฉลองพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแก่พลเอกเปรม พร้อมทั้งพระราชทานแบบเสื้อ จึงเกิดเป็นเสื้อพระราชทานพลเอกเปรม ซึ่งเผยแพร่เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยมีสามแบบด้วยกัน คือแขนสั้น แขนยาวคาดผ้า และแขนยาวไม่คาดผ้า เป็นเสื้อคอตั้ง มีสาบผ่าอก มีกระดุมห้าเม็ด และอีกด้านหนึ่งในช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็เริ่มเป็นยุคของแฟชั่นในสมัยนิยม ซึ่งเปลี่ยนแปลงกันตามกระแส ตั้งแต่กระโปรงสั้น กระโปรงมิดดี้ หรือครึ่งน่อง กระโปรงแม็กซี่ ซึ่งใส่ไปในงานราตรี และเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็ได้มีกระแสฮิปปี้ คือเสรีชนตะวันตก ก็เริ่มมีการไว้ผมยาว มาถึงกางเกงขายาวที่มีศัพท์เรียกกันว่ากางเกงเดฟ คือลีบทั้งขา กางเกงมอส ลีบเฉพาะหัวเข่า และกางเกงเซลเลอร์ คือหลวมตั้งแต่เอวถึงกรอมรองเท้า และก็กลายมาเป็นกางเกงแบบสุภาพที่ดูเรียบแต่สุภาพ สวมใส่สบายในปัจจุบันนั่นเอง จากที่เล่าให้ฟังมาแล้วนั้นนะครับ ซึ่งไทยเรานั้นก็ได้มีวิวัฒนาการของการแต่งกาย ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามสมัยนิยมในทุกยุคทุกสมัย ซึ่งการแต่งกายชุดประจำชาติไทย เรามีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยที่ชัดเจน และทั่วโลกก็ให้การยอมรับ ซึ่งไทยเรานั้นมีรากเหง้ามาตั้งแต่บรรพบุรุษ แล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขตามสมัยนิยม และสิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็คืออัตลักษณ์ของความเป็นไทยที่ไม่มีชาติใดในโลกที่จะมาเคลมได้นั่นเอง เมื่อท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังไปแล้ว มีความรู้สึกเช่นไร แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang มาโดยตลอดครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ